สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าทำไมลำไส้ถึงเปรียบเสมือนสมองที่สองของเรานะครับ ลองจินตนาการว่าเรากำลังเดินเล่นในวันที่อากาศปลอดโปร่ง รู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงแดด จิตใจของเราเนี่ยก็สงบนะครับ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยท้องไส้ของเราก็เกิดแปรปรวนขึ้นมาทำให้อารมณ์ของเราไม่ดีหรือว่าวิตกกังวลไปเลยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นั่นก็เพราะว่าลำไส้ของเราเนี่ยไม่ได้มีบทบาทแค่การย่อยอาหารเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีบทบาทต่ออารมณ์และการตัดสินใจของเราอีกด้วยนะครับ เริ่มจากลำไส้ของเรานะครับ ที่ผนังลำไส้จะมีเครือข่ายเซลล์ประสาทที่ซับซ้อนอาศัยอยู่ เรียกว่า Enteric Nervous System หรือ อี เอ็น เอส นะครับ ซึ่งประกอบด้วยเซลล์ประสาทจำนวนมาก โดยมากพอๆกับเซลล์ประสาทของสมองแมวเลยนะครับ หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเซลล์เลยทีเดียว โดยเครือข่ายเซลล์ประสาทนี้มีลักษณะเป็นใยบอบบางทอดยาวจากหลอดอาหารไปยังลำไส้ตรง แล้วทำไมลำไส้ของเราถึงต้องมีเซลล์ประสาทจำนวนมากขนาดนั้น ไม่ใช่ว่ามีหน้าที่แค่ย่อยอาหารเท่านั้นหรอ เพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปในช่วงที่แนวคิดเรื่องสมองที่สองเนี่ยถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรก นั่นก็คือช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ โดยในการศึกษาเรื่องการทำงานของระบบทางเดินอาหาร โดยทำงานเป็นอิสระจากการสั่งงานจากสมอง ของดอกเตอร์ไมเคิลเกอร์ชอน ซึ่งเป็นคนขนานนามลำไส้ว่าเป็นสมองที่สองนะครับ ได้อธิบาย อี เอ็น เอส โดยเน้นถึงบทบาทในการควบคุมการย่อยอาหารโดยปราศจากอินพุตจากระบบประสาทส่วนกลางนะครับ โดยการที่ลำไส้มีเครือข่ายเซลล์ประสาทที่สลับซับซ้อน ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยสามารถแปรรูปอาหาร ดูดซับสารอาหาร และกำจัดของเสียได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าสมองที่สองนั่นเองนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่จากการศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างลำไส้กับสมอง โดยสมองและทางเดินอาหารมีการสื่อสารกันโดยอาศัยระบบประสาทและฮอร์โมน เพื่อนำคำสั่งจากสมองไปยังทางเดินอาหาร เรียกว่า Gut Brain Axis นะครับ ซึ่งการสื่อสารนี้เนี่ยมีอิทธิพลไม่เพียงแต่กระบวนการย่อยอาหารของเราเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงอารมณ์และความรู้สึกของเราอีกด้วยนะครับ โดยจากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าความไม่สมดุลของไมโครไบโอตหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราได้ เพราะไมโครไบโอตเป็นองค์ประกอบสำคัญของลำไส้ ในการผลิตสารสื่อประสาท เช่นเซโรโทนิน ซึ่งมักถูกเรียกว่าฮอร์โมนความสุขนะครับ ซึ่งทำให้มีบทบาทในการควบคุมอารมณ์ได้นั่นเอง ลองนึกถึงวันที่เราเนี่ยเครียดหลังจากผ่านวันที่แย่มานะครับ และจู่ๆท้องเราก็รู้สึกเหมือนมีปมถูกมัดอยู่ทำให้ไม่สบายตัว ความรู้สึกนี้เกิดจากการเชื่อมต่อกันระหว่างสมองและลำไส้ สัญญาณความเครียดจากสมองสามารถกระตุ้นการปลดปล่อยฮอร์โมนที่ส่งผลต่อการทำงานของลำไส้ ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าสุขภาพลำไส้แย่ก็สามารถส่งสัญญาณความทุกข์กลับไปยังสมองได้ ทำให้ส่งผลต่อสภาวะอารมณ์โดยรวมของเราได้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าการรักษาสุขภาพลำไส้หรือสมองที่สองให้ดีจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แต่เราจะรักษาสุขภาพลำไส้ของเราได้ยังไงล่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ สิ่งที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลในลำไส้ของเราก็คือไมโครไบโอตหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพลำไส้ของเรา เช่นการใช้โปรไบโอติกเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกาย และพรีไบโอติกเพื่อเสริมประสิทธิภาพของโปรไบโอติกให้ดียิ่งขึ้น การปรับพฤติกรรมการนอน นอนให้เป็นเวลา นอนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายเป็นประจำ ก็สามารถช่วยให้การทำงานของลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากเราอยากมีสุขภาพกายแข็งแรง เราก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ และถ้าเราอยากมีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้น เราก็ต้องคอยดูแลสมองที่สองหรือลำไส้ของเรา โดยการกินอาหารที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติก เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปครับ